จีนผวาเจอทีเด็ดบุรีรัมย์กดไปสี่เม็ดขณะที่เอเชียชมเปาะลูกเปิดธีราทรส่วน บี ยู ชนะได้ด้านโค้ชละเผยเคล็ดลับ ยู ยี่สิบสาม ใช้สู้เกาหลีใต้เอเชียนเกมวันนี้เกิดอะไรขึ้นติดตามกันครับ
เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบ ใหม่เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อเอง เซเว่นอีเลฟเว่น สิบห้าบาทขายแล้วซื้อยังอ่ะซื้อสิซื้อยังไม่ซื้ออีกอ่ะซื้อสิซื้อ
ในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มในหลากหลายเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยช่วงแรกนะครับไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมแรกกันหน่อยไปพูดถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มเจ้อเจียงทีมจากจีนไปขาดลอยด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับคุณผู้ชมเป็นเกมที่บุรีรัมย์แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานว่าพวกเขาเนี่ยกำลังต่อสู้กับเอเชียได้สนุกโดยเฉพาะการที่พวกเขาสามารถส่งนักเตะต่างชาติลงได้เต็มอัตราคือ ห้าบวกหนึ่ง หรือ หก คน บุรีรัมย์จัดเต็มปรากฏว่าโหแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็ทีเด็ดของบุรีรัมย์ที่ใช้ในไทยลีกก็ต่อยอดใช้ในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกได้ก็คือลูกคอสจากริมเส้น ลูกเตะมุม ลูกนิ่งต่างๆทำเอาจีนร้องเลยครับ เจอทีเด็ดของบุรีรัมย์เข้าไปปกติเนี่ยทีมจากจีนทีมจากเอเชียแบบเนี้ยเวลาเจอทีมจากไทยลีกเราเนี่ยเขาจะโจมตีก็คือเรื่องของลูกกลางอากาศใช่ไหมและทีมจากไทยลีกของเราจะโดนแต่บุรีรัมย์แก้เผ็ดด้วยการใช้ลูกกลางอากาศดับซ่าทีมจากจีนนะครับโดยเฉพาะจังหวะคอร์สของพี่อุ้มธีราทรลูกแรกเปิดอย่างแม่นแล้วก็จังหวะลูกเตะมุมต่างๆเนี่ยทำเจ้อเจียงเนี่ยปวดหัวเลยครับในเรื่องของการตั้งตัวประกบแล้วบุรีรัมย์ทำที่ดีมากนะลูกนิ่งนี่คือลูกไม้ตายเลยทำให้พวกเขาชนะทีมอยากจากเจ้อจีนจากจีนเนี่ยขาดลอยถึงสี่ประตูต่อหนึ่งก็ต้องชื่นชมหมากเด็ดที่ปาปัสแล้วก็นักเตะบุรีรัมย์ทำมานะครับแล้วก็แสดงเห็นว่ามาตรฐานของสโมสรจากจีนในตอนนี้เมื่อเจอ ทีมจากไทยลีกตอนนี้ทีมจากไทยลีกเนี่ยดูดีกว่าแล้วนะครับ บี จี ชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตได้บุรีรัมย์กดเจ้อเจียง เอ้ยผมว่าก็ต้องปรบมือในความยอดเยี่ยมของสโมสรฟุตบอลไทยลีกที่พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดนะครับพัฒนาตัวเองต่อเนื่องหลังจบเกมอาร์เธอร์ปาปัสกันหน่อยหัวหน้าผู้ฝึกสอนของบุรีรัมย์นะครับ ออกมาเปิดเผยก็บอกว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าเจ้อเจียงสู้ต่อไป เจ้อเจียงสู้ได้ดีส่วนผลการแข่งขันวันนี้ก็พอใจมากและภูมิใจในลูกทีมทุกคนที่สามารถควบคุมการเล่นได้ทั้งหมดตั้งแต่ครึ่งแรกที่ออกนำถึงสามต่อหนึ่งแต่ก็มีช่วงท้ายครึ่งแรกที่เสียจุดโทษอาจจะมีเสียสมาธิไปบ้างแต่กลับมาเล่นในครึ่งหลังเนี่ยก็เล่นในรัดกุมมากขึ้นนักเตะทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีข้อบกพร่องเขามีความสุขกับการเล่นของลูกทีมมากและชัยชนะในเกมนี้ต้องยกเครดิตให้กับทุกคนที่เล่นกันได้อย่างมั่นใจ ป๊าป๊ากล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่าถ้าดูในรายละเอียดระหว่างเกมต้องชมว่าเจ้อเจียงก็เตรียมทีมมาค่อนข้างดีทำให้ทีมเนี่ยต้องมีการปรับรูปแบบการเล่นไปเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ออกมาดีมันเป็นการเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ที่ดีสามารถเก็บสามคะแนนต่อหน้าแฟนบอลทำให้แฟนบอลมีความสุขจากนี้ไปก็ต้องทำงานให้หนักมากขึ้นกว่าเดิมเพราะทั้งสามทีมในกลุ่มต่างมีจุดแข็งและเป็นทีมที่ดีก็ต้องทำการบ้านและพยายามหาจุดด้อยของคู่ต่อสู้เพื่อโจมตีให้ได้นะครับก็ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายนะครับบุรีรัมย์ยังคงแข็งแกร่งแต่ผมมองว่าเกมรุก open play การประสานงานของแข้งต่างชาติตัวบนอย่างเชเดเยฟคาโดโซและดุมบูย่าเหมือนว่าจะยังไม่ลงตัวโดยเฉพาะคาโดโซอ่ะนี่คือสิ่งที่ต้องปรับผมว่าใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองแล้วก็เล่นด้วยตัวเองไปหน่อยผมว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นวูสคิดที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วลงแทนคาโดโซเนี่ยบุรีรัมย์น่าจะแข็งแกร่งมากขึ้นนะคือบุรีรัมย์เขาเตรียมทีมมาสู้กับเอเชียจริงๆคุณก็ดูต่างชาติที่เขาไปเสริมมาดิรูปร่างไซส์บึกทั้งนั้นตัวใหญ่มาเล่นลูกกลางอากาศได้ดีก็เป็นไม้ตายของบุรีรัมย์ในการสู้กับเอเชียนะครับนอกจากนี้เนี่ย เอ เอฟ ซี นะครับยังโพสต์ถึงลูกที่พี่อุ้มเปิดธีราทรที่พี่อุ้มธีราทรเปิด ให้ดุมบุย่ามงเขาชื่นชมเลยว่านี่คือเรื่องที่ ธีราทรถนัดและก็สามารถทำได้แล้วทำได้อีกนะครับคือจังหวะเปิดลูกเนี่ยพี่อุ้มมันเปิดบอลแม่นจริงคือเป็นคนที่ผมมองว่าทำไมต้องเอาพี่อุ้มยืนแบ็กซ้ายเพราะจะได้มีทีเด็ดจากตรงนี้แหละซึ่งเขาแสดงเห็นแล้วนะ เขาว่าเขายังคงเปิดบอลโคตรแม่นแล้วทีมชาติไทยบุรีรัมย์จะได้อะไรเยอะจากการที่เขาเปิดบอลจากลูกคอร์สด้านข้างเออแม่นจริงมาตรฐานยังคงสูงเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเอเชียยังออกมาชื่นชมแล้วก็ผลงานของพี่อุ้มเวลาเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนี่ยมีประตูมีแอสซิสต์ตลอดกับตำแหน่งแบ็กซ้ายชื่นชมว่ามาตรฐานสุดและพี่อุ้มก็จะคงเป็นกำลังหลักให้กับบุรีรัมย์ในการสู้กับเอเชียในหลังจากนี้แน่นอนอีกคนที่ต้องชื่นชมคือพี่แชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับจังหวะปฏิกิริยาเซฟเจ้าตัวยังคงเหมือนวัยรุ่นตลอดนะเซฟลูกยากๆจุดโทษก็เกือบเซฟได้นะแต่ลูกจังหวะ open play ในเกมเนี่ยพี่แชมป์ก็ยังคงมาตรฐานสูงจริงๆก็เป็นชัยชนะที่ น่าจะมีความสุขสำหรับแฟนบอลบุรีรัมย์นะครับคว้าสามแต้มพร้อมกับนำเป็นจ่าฝูงของฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกขณะที่อีกหนึ่งทีมที่ลงสนามเมื่อวานนี้คือ True Bangkok นะครับผมบอกไปแล้วว่าแบงคอกไม่ใช่งานง่ายนะในการไปเยือน Lion City Sailor ไม่ว่าจะเป็นเป็นครั้งแรกของแบงคอกที่ได้รอบแบ่งกลุ่มอาจจะมีการตื่นสนามไปเยือนแล้วก็ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเกมแรกยากเสมอแล้วก็ที่สำคัญคือสนามหญ้าเทียมก็ส่งผลนะซึ่งจริงๆส่งผลเลยครึ่งแรกเนี่ยแบงคอกเนี่ยกว่าจะเข้าสู่เกมใช้เวลานะเป็นครึ่งที่อึดอัด เหมือนว่าจะปรับตัวเข้ากับ speed ของสนามหญ้าเทียมไม่ได้แล้วก็โดนแล้วซิตี้นำก่อน มีเลสเตียนมีใครอ่ะที่แข็งแกร่งอยู่นะนักเตะต่างชาติเขาคุณภาพดีนะแล้วซิตี้เซลเลอร์แต่นี่บอกพอแบงคอกปรับตัวเข้ากับสนามปรับตัวเข้าสู่เกมได้ก็สามารถกลับมาพลิกแซงชนะสองต่อหนึ่งลูกโหม่งแข่งเอเวอร์ตันแล้วก็ลูกยิงไกลของทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ยิงสวยมากๆเอาตัวรอดได้นะเอาจริงๆเกมนี้สู้กันมันแล้วอย่างที่บอกว่าฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกระดับเนี้ยมันไม่มี เกมไหนง่ายครับคุณผู้ชม จริงๆ อุระวะยังเสมออู่ฮั่นอ่ะเข้าใจปะมารินอสยังแพ้ทีมเกาหลีคาบ้านอ่ะ เออฟอนตาเล่ยังเกือบโดนยะโฮอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเกมเยือนด้วยก็ชื่นชมว่าแบงคอกสามารถเอาตัวรอดได้นะ อ่ะมีหลายสิ่งที่ต้องปรับจังหวะโดน pressing ก็โอ้โหมีน่วเหมือนกันนะโดนลอนซิตี้เซเลอร์เกือบยิงแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็คว้าสามคะแนนได้ตามเป้าบอลสามารถรักษาผลการแข่งขันได้ชื่นชมทีมงานแบงคอกชื่นชมโค้ชแบนผมว่าปีนี้แบงคอกกลายเป็นทีมที่ไม่ใช่แบงคอกทีมเดิมอ่ะเขาสามารถ มีผลการแข่งขันที่ดีได้และดูเหมือนจะเก๋าขึ้นแล้วก็มีทีเด็ดในการยิงไกลเล่นในกรอบเขตโทษดูดีขึ้นกว่าแบงคอกในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาก็ลุ้นกันสนุกนะครับสำหรับ True Bangkok United อ่ะนี่ก็เป็นสองทีมตัวแทนจากไทยที่แข่งเมื่อวานส่วน บี จี แพ้อุนซานแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาสู้กันต่อในบ้านขอ บี จี สภาพร่างกายนักเตะกลับมาสมบูรณ์ทุกคนผมว่า บี จี ก็ยังคงลุ้นได้สนุกในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เก็บตกเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยเมื่อวานนี้มีชื่ออยู่บนนั่งสำรองนะครับในเกมที่อุระวะเสมอกับทางฝั่งอู่ฮั่นสองต่อสองสกอร์ไม่เป็นใจน่าเสียดายเลยที่เจ้าบุ๊กไม่ได้ลงสนามแต่ก็สู้ต่อไปนี่ทำสเต็ปแรกได้แล้วคือการมีชื่ออยู่ในทีมคราวนี้ก็ลุ้นโอกาสที่จะลงสนามซึ่งน้องบุ๊กก็มุ่งมั่นทุ่มเทอยู่แล้วนะอย่างที่บอกไปอุระวะนี่คือแชมป์เก่า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก มันไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วแต่น้องบุ๊กสู้แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากหลังจากนี้ก็น่าจะมีโอกาสมากขึ้นแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ของเราเนี่ยจะลงแข่งขันเอเชียนเกมวันนี้นะครับโดยการเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้คู่ต่อสู้ที่โคตรจะแกร่งเกาหลีใต้คือเต็งหนึ่งของเอเชียนเกมหนนี้นัดแรกเนี่ยถล่มคูเวตมาเก้าลูกส่วนไทยเราเนี่ยเสมอบาเลนด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมเนี้ยแข่งขันกันเวลา หกโมงครึ่งนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง พี พี ที วี ช่อง ห้า แล้วก็ เอ ไอ เอส Play อย่าลืมติดตาม มีผลต่อการเข้ารอบนะครับผลแพ้ชนะโดนยิงเท่าไหร่หรือได้คะแนนเท่าไหร่มีผลต่อการเข้ารอบมากๆโค้ชละอิสระศรีทโลนะครับได้เผยก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับเกาหลีใต้ โค้ช ละบอกเลยว่าทีเด็ดของเกาหลีใต้เนี่ยเขามีการเข้าทำเกมลุกหลักๆสามอย่างคือการคอสการโจมตีพื้นที่หลังลายและการยิงไกลซึ่งมันก็เป็นทีเด็ดทุกอย่างของฟุตบอลนะครับโค้ชละบอกว่าทีมชาติไทยต้องปิดให้ได้เชื่อว่า ถ้าเกิดทำได้ดีเกาหลีก็เจองานลำบากเหมือนกันและต้องพยายามลดคุณภาพของเกาหลีใต้เพื่อที่จะทำให้ทีมชาติไทยไม่เสียประตู ส่วนเกมลุกทีมชาติไทยก็ต้องเล่นในพื้นที่ที่ถนัดและต้องให้เด็กพร้อมที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของเกมในตลอดเวลาความละเอียดในการทำงานน้องๆทำได้ดีในเบื้องต้นถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นในเกมจะทำให้เกมที่เจอเกาหลีใต้เราจะสู้ได้สนุกมากขึ้นรอดูอยากจับตามองนะครับทีมชาติไทยสภาพที่ไม่สมบูรณ์ขาดนักเตะตัวหลักไปเยอะมาเจอเกาหลีใต้ที่สมบูรณ์มากๆส่งนักเตะชุดเต็มมา เราจะสู้ได้ดีขนาดไหนผมว่าสิ่งสำคัญคือต้องผ่องถ่ายเรื่องของการใช้พละกำลังเราเจอเกาหลีใต้ปัญหาของเราเนี่ยคือเราจะสู้ได้ดีครึ่งแรกและต้นครึ่งหลังและหลังจากนั้นเนี่ยพอแรงเราหมดเราจะโดนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากจุดนี้ว่าจะทำยังไงให้ เราสามารถยืนระยะได้ตลอดเก้าสิบนาที เราจะมีแบบโอกาสสู้ได้อยู่ถ้าเกิดทำได้แต่ที่บอกว่าเหนื่อยมีโอกาสที่จะโดนก็ค่อนข้างสูงก็ต้องยอมรับนะครับเกาหลีใต้แข็งโป๊กที่สุดแต่สิ่งที่ผมเห็นคืออยากเห็นวิธีการที่โค้ชละและน้องๆ ยู ยี่สิบสาม ที่จะใช้สู้กับทีมระดับท็อปของเอเชียทีมนี้ว่าจะเป็นแบบไหนและสู้ได้ดีแค่ไหนติดตามให้กำลังใจพวกเขากันได้นะครับ หกโมงครึ่งวันนี้ไทยเจอเกาหลีใต้เอเชียนเกมบอกเลยว่าน่าลุ้นน่าดูอย่างมากอาคลิปนี้ประมาณนี้จัดหนักจัดเต็มให้แล้วทั้งเรื่องราวของทีมชาติไทยแล้วก็ เอ เอฟ ซี Champions League ก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ